เหงื่อแตก ขอบพระคุณนะครับผม ขอบคุณเรามานำใจครับรอยยิ้มเสียงปรบมือนำใจไม่เพียงดีงามของพี่น้องทุกๆท่านมาให้กำลังใจนะครับมาสนับสนุนหมอลำใจเกินร้อยในมื้อนี้นะฮะ ปีนี้บ่ค่อยได้มีโอกาสมาออนทัวร์ครับเพราะงานบุญงานอยู่ภาคอีสานของเฮาจองไว้ล่วงหน้านะฮะ หาคิวได้ยากนะครับแต่ พระประแดงโปรโมชั่นก็ยังผลักดันแล้วก็ให้โอกาสอันไหนก็ครับอันไหน แอนอรดีในหัวใจผมนี่แหละครับ สี่ห้องหัวใจบ่มีหยังเลยมีแต่แอนอรดีอ้อยต่อยอยู่ในนี่ พระเจ้าอยากเห็นมา ท่านเจ้าอยากเห็นแอนอรดีเอามีดมากรีดหัวใจผมเลยครับ อะไรก็ มาคนซัว มีเงื่อน คนเฮามันสิดีไปหมดทุกอย่างเป็นไปบ่ได้ครับ แม่นบ่ โดยเฉพาะผู้ใดอกหักมามื้อนี้ยกมือสูงๆเลยจ้า หมู่เจ้าจำไว้เด้อการอกหักเนี่ยมันบ่เฮ็ดให้เฮาตายเด้ ซ้ำผู้ชายเตะเอามือใดก็ได้แม่นบ่ ป้า หมู่เจ้าอย่าพ่ายแอนอรดีวางสิเด้อ ขอบพระคุณพระประแดงโปรโมชั่นครับขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่มาสนับสนุนมาอุดหนุนในมื้อนี้บ่ต้องเว้าหยังกันหลายเนาะอยากให้พี่น้องมีความสุขกับเวลาที่ค่อนข้างที่จะจำกัดแต่พยายามนะครับที่จะปรับเปลี่ยนการแสดงเราให้พี่น้องได้ฟังเพลงฟังลำกันหลายที่สุดนะครับวันนี้ขอบพระคุณเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยขอบพระคุณเจลครีมสีจันทร์ครับ สวัสดีครับ ขอเสียงคนมากิน M150 แน่เลย ให้คนฟ้าเอ็มมานำให้คนฟ้าเอ็มมานำหมอลำอย่าลืมฟ้า ดื่มเลย M150 ดื่มเลย M150 จะบอกกระซิบฟ้าเอ็มมีค่าให้คนฟ้ามาหน้าหมอลำ10 บาทก็ย้ำ M150 10 บาทก็ย้ำ M150 M150 แจกทอง M150 แจกทองขอเชิญมาจองมาดูหมอลำเราเอ็มแจกของประจำเราเอ็มแจกของประจำมาดูหมอลำได้ของกลับบ้านสนุกสนานแล้ว เศรษฐีรวยทองรวยชื่นใจเป็นเศรษฐีใหม่ดื่มM150แต่จังมานำไป150มาคอยมาลุ้นทองแน่งานหมอลำแจกทองแน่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 ทองคำแจกสุดดื่มเอ็มเราซีฟังหมอลำลองหาอย่างลุ้นทองอย่าลืม ดื่มM150ให้รวยเด้อM150แจกทองทุกงานหมอลำเด้อพี่น้องเด้อM150แจกทอง M150แจกทองขอเชิญมาจองมาดูหมอลำแจกของประจำเราเองแจกของประจำมาดูหมอลำได้ทอง สนุกสนานแล้วรวยทองเศรษฐีรวยทองโดยเอ็มชื่นใจเป็นเศรษฐีใหม่ดื่มM150จังหวัดไป150มาคอยมาลุ้นทองแน่งานหมอลำแจกทองแน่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  ทองแจกสุขลึกดื่มเอ็มเราซื้อฟังหมอลำหายังลุ้นทองอย่าลืม ดื่มM150ให้รวยแน่ ขอเสียงคนที่เป็นเศรษฐีคืนนี้แน่เลย ให้มันได้เลย